สวัสดีครับพี่น้องป้องไป เฮ้ยพี่น้องมามือนี้แห้งจังครับพี่น้องบันเบิ้งครับ หน้าบ้านนี่ครับพี่น้อง นี่หน้าบ้าน เริ่มตกสองสามมือหนาตึกเลยพี่น้องครับ มึงครับ ที่หน้าประตูบ้านครับท่วมเลย ตักกวัก มึงครับ เอ้ย เดินไม่เรื่อยครับผมพี่น้อง โอ้นปุ่นตรงปุ่นตรงขอบเต็มเลยเนี่ย นี่มันทางรถแล่นก็จะเจียดออกนะครับ เจียดออก ตรงตรงที่ตรงนั้นแต่ว่าทางข้างขาวจากปาก เฮ้ยนี่หน้าบ้านครับผม น้องเบิ้ง เบิ้งล้างบ้านครับผมมานี่ครับผมพี่น้องล้างบ้าน เป็นยังไง เฮ้ย หนาว
เปิดทั้งโดนทั้งดีเลย
ทำเมียนกับมาบ้านนี่
อืม
พี่น้องเบิ้งล้างบ้านบ้านนี่โอ้ล็อกตัวนี้
จักว่ามันหนาวบ่
เฮ้ยพี่น้องเบิ้ง
ออกไปข้างนอกคุณอ่ะ
พี่น้องเบิ้งเนี่ย
ได้
ขาวเลยพี่น้องอันนี้ล้างบ้านครับ อ๋อตัวจะไม่ได้ไปทำงานแล้วครับมื้อนี้ ไม่ได้ไปทำงานเลย อากาศแปรปรวน
ไปอยู่ยังเป็นบ่ได้
เขาหยุดงานให้แล้วครับมื้อนี้เขาไม่ได้ไปเลยครับ
ไปน้ำเด้อ กว่าที่จะ ไปพัดไปพัดเขา
นี่ครับ เบิ้งครับ
แม่นบ่ตัวนี้จัง มึงก็เว้าไปเนาะ ตายดิตายดิ เออ
นี่หลังบ้าน
ว่าไอ้แล้วกูก็ถาม มึงไปเฮ็ดงานได้อยู่บ่ ไอ้เป็นบ่ได้ ได้
อย่าลืมนะครับผมพี่น้อง
บ่จับไก่
อย่าลืมมา ฝากกดติดตามให้ด้วยครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับสวัสดีครับ